เข้ามายึดอำนาจอย่าเด็ดขาดนะครับถ้ายึดไปแล้วก็ผมบอกได้เลยพวกเขาเหล่านั้นไม่ยอมแน่จะลุกฮือกันทั้งแผ่นดินรวมทั้งในศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ด้วย เมื่อผมได้สั่งลา กับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่าน ที่หน้าวัดพระแก้ว เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลยต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย
8 ปีที่ท่านพลเอกประยุทธ์สร้างรากฐานมา ผมอยากให้ท่านต่อยอดอีกแค่2 ปี ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะประสบความสำเร็จสูงมาก
วันนี้ผมอยากจะให้ท่านดูว่าคนไทยทั้งประเทศเขาทุกข์ยังไง ท่านดูนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าวันนี้6 ปีที่เผด็จการยึดอำนาจไปนั้น ท่านฉีกรัฐธรรมนูญ แล้วท่านก็ร่างรัฐธรรมนูญนะเพื่อที่จะสืบทอดอำนาจ ท่านเก่งเหลือเกินท่านมีแต่กู้กู้กู้ และท่านกู้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์นี่กินเนสบุ๊คเขาบันทึกแล้วนะครับ ยังไม่พอ ท่านผลาญงบประมาณเนี่ยมากที่สุดกว่า20 ล้านล้าน สุดยอดเลยนะครับนี่เป็นสถิติใหม่ ยังไม่พอนะครับท่านเอื้อเจ้าสัวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ยังไม่พอท่านทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำมากที่สุดจนติดอันดับโลกเป็นอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวผมค่อยสาธยายว่าหนึ่งยังไง ยังไม่พอนะครับท่านโกงมากที่สุด นะหอการค้าบอกว่าโกงถึง 48% โอ้โห มันจะเหลืออะไรครับประเทศไทยถ้าโกงกันขนาดนี้ ยังไม่พอท่านทำเศรษฐกิจพังพินาศ คนตกงานมากกว่า15 ล้านคนเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีอย่าเพิ่งตอบนะครับเพราะผมมีหลักฐานนะฮะเดี๋ยวจะมาเถียงกันเปล่าๆกว่า15 ล้านคนทั้งในระบบและนอกระบบ มากที่สุดเลย และวันนี้คนไทยหนี้ท่วมกว่า 100% ตัวเลขผมมีนะฮะในเชิงสถิติเดี๋ยวโชว์ได้หมดทุกตัวที่พูดมามีหลักฐานหมดนะครับและวันนี้คนฆ่าตัวตายมากที่สุดในแผ่นดินตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมา และวันนี้เด็กนักศึกษาตัวเล็กๆน้อยๆออกมาประท้วงท่านคือประวัติศาสตร์ของประเทศไทยท่านนายกครับ เข้ามายึดอำนาจอย่าเด็ดขาดนะครับถ้ายึดไปแล้วก็ผมบอกได้เลยพวกเขาเหล่านั้นไม่ยอมแน่จะลุกฮือกันทั้งแผ่นดินรวมทั้งในศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุคนนี้ด้วย ท่านนายกครับ โปรดฟังอีกครั้ง บอกคนที่คิดจะยึดอำนาจ หลายคนชอบเรียกปฏิวัติมันไม่ใช่ การยึดอำนาจคือการทำรัฐประหาร เมื่อไหร่ที่มีการปฏิวัติ อำนาจจะเป็นของประชาชนคนไทยทั้งประเทศไม่ใช่ของเผด็จการ อย่าเข้าใจผิด ผมรับไม่ได้ และโปรดฟังอีกครั้งประชาชนคนไทยก็รับไม่ได้คราวนี้ยึดอำนาจเจอกันแน่เจอคนไทยทั้งประเทศผมบอกให้เลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน และวันนี้ เด็กเขาชู3นิ้วผมจะมี5นิ้วชูให้ท่านนายกดู นะเพื่อเป็นการยกย่องนักศึกษาและประชาชนที่ปลดแอก วันนี้ ท่านทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังยึดอำนาจ ท่านอ้างว่าโอ้ยมาแก้ปัญหาความขัดแย้งเป็นอัศวินม้าขาวโอ้โหเขาต่อสู้กันขัดแย้งกันไม่ได้ท่านนายกจะต้องเข้ามาแก้ขี่ม้าสีเทาตัวหนังกลับเลย หนังถลอกปอกเปลือกหมด นะเข้ามาบอกว่าจะมาแก้ปัญหา นี่คือสิ่งที่ท่านสร้างขึ้นมาทั้งสิ้นเลย คนไทยเขารู้ทันหมดแล้ว แล้วท่านยังวางแผนคุยกับใครก่อนจะยึดอำนาจเขาก็รู้กันหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านโกหกไม่ได้อีกแล้ว และหลังจากที่ยึดอำนาจ ใครล่ะครับที่ได้ประโยชน์เต็มๆพวกพ้องของท่านและเจ้าสัวทั้งสิ้นไม่จริงเถียงมาผมมีหลักฐานแฉเดี๋ยวดูนะครับหลักฐานเต็มไปหมดเลยสะใจแน่วันนี้นายกอย่าไปไหนนะครับฟังให้จบเลยนะฮะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านนายกต่อไปก็คือ ท่านเก่งมาก ท่านทำให้คนไทยเกิดความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกท่านนายก ผมไม่กลัวหรอกถ้าผมกลัวผมไม่ยืนอภิปรายสู้ขนาดนี้นี่คือนักรบพันดุมาจากเมืองพิชัยลูกพญาพิชัยดาบหักคนหนึ่งเหมือนกัน ผมได้ทำพินัยกรรมให้กับลูกผมแล้ว ผมได้บอกกับลูกๆแล้ว ว่าถ้าพ่อเป็นอะไรไป ให้พี่น้องๆต้องรักกัน ดูแลกันให้ดี พ่อจะทำดีให้บ้านเมือง พ่อจะเป็นอะไรไม่สำคัญประธานครับผมอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้ท่านนายกไปที่วัดพระแก้วกับผมหน้าวัดพระแก้ว นะครับ เราจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อผมได้สั่งลา กับลูกๆแล้ว ผมอยากเจอท่าน ที่หน้าวัดพระแก้ว เราเตรียมกระสุนไปคนละนัดเลยต่างคนต่างแลกยิงกันดูเลย
ท่านประยุทธ์เนี่ยต่อสู้กับพวกประชาธิปไตยปล้นชาติ ประชาธิปไตยจอมปลอม ซึ่งเป็นศัตรูของผม 8 ปีที่ท่านพลเอกประยุทธ์สร้างรากฐานมา ผมอยากให้ท่านต่อยอดอีกแค่2 ปี ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะว่าท่านประยุทธ์เนี่ยถึงแม้ยังไงก็ตามภาพลักษณ์ของท่าน ก็อาจจะมีไปคล้ายๆกับท่าน เราเรียกว่าป๋าเปรมก็ได้ เพราะลักษณะเดียวกันท่านก็ยังมีความซื่อสัตย์มีความจงรักภักดี โอกาสจะเป็นรัฐบุรุษก็มี และใน2 ปีที่เหลือท่านน่าจะทำอะไรได้เยอะ สุดท้ายผมมั่นใจว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์ทำงานครบ2 ปี ผลงานที่ปรากฏขึ้นและก็ความดีของท่าน ประชาชนทั้งประเทศจะแทรกซ้อนแล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยอยู่ต่อ ผมยังมองไปถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้